หายห่วงแล้วผู้จัดการโดมชี้แจงปมเจ้าของผับดังติดโควิด -19 ลงรูปร่วมเฟรมล่าสุดผู้จัดการของโดมก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวดังกล่าวแล้วว่าเมื่อวานนี้ผมมาตรวจโควิดและผลก็ออกมาเมื่อเช้านี้ผลคือติดโควิดจากลูกค้าเมมโมรี่ไม่รู้ว่าติดจากใครท่านใดที่มาที่ร้านตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 31 ธันวาคมก็ให้กักตัวด้วยนะครับพนักงานทุกคนของ Memory 90 ลาซานกักตัวทั้งหมดครับ 14 วันครับส่วนเรื่องร้านตามนัวไม่ได้มีการติดเชื้อแต่ได้ให้พนักงานทุกคนที่สุ่มเสี่ยงกักตัวเป็นเวลา 14 วันเหมือนกันและทางร้านก็ใช้พนักงานที่ไม่เกี่ยวข้องและไม่สุ่มเสี่ยงจากสาขาอื่นมาบริการร้านตามนัวนะครับรีบกักตัว 14 วันอย่าเข้าใกล้ชิดกับทุกคนใส่แมสล้างมือพรุ่งนี้น่าจะมีประกาศจากสบคนะครับ และก็เกิดประเด็นขึ้นด้วยว่าเจ้าของผับดังคนนี้เนี่ยก่อนประกาศว่าติดโควิด -19 เขาได้ลงรูปคู่กับหนุ่มโดมโดยหนุ่มโดมปกรณ์ลัมและเขา ถ่ายรูปคู่กันมาก็ตั้งหลายปีแล้วแต่ว่าเขาเพิ่งจะลงเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 63 ที่ผ่านมาจนทำให้โซเชียลเป็นห่วงว่าหนุ่มโดมจะเสี่ยงติดเชื้อด้วย ก็ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของโดมปกรณ์ลัมก็ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวว่าขออนุญาตชี้แจงข้อมูลนะคะมีเริ่มถามกันเข้ามาในกรณีที่เจ้าของร้าน Memory 90 ตรงลาซานประกาศว่าติดโควิดแล้วก็ลงรูปคู่กับพี่โดมเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 63 ในเฟซส่วนตัวขอแจ้งว่าภาพที่นำมาลงเป็นภาพเก่าที่พี่โดมเคยไปเล่นมาตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคม 2561 ซึ่งก็ผ่านมา 2 ปีกว่าแล้วตั้งแต่ยังไม่แต่งงานแล้วด้วยนะคะขณะนี้พี่โดมก็พักผ่อนอยู่กับครอบครัวสุขภาพก็แข็งแรงดีนะคะไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆขอบคุณนะคะ